วันนี้เรามาอยู่ที่ Microsoft แล้วก็มาอัดคอร์สเรียน Power BI สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเจอทอยมาก่อนครับ ก็ทอยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง Data Science ครับผมสอนการเขียนโปรแกรม ตอนนี้ตัวทอยจริงๆทำงานเป็น Analyst มาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับผม แล้วก็เคยสอบตัว Power BI Data Analyst Certification เนี่ยทอยสอบมาตั้งแต่ยุคที่มันยังเปิดเป็นเหมือนกับ ยังไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรเยอะเลย ครั้งแรกในโลกนี้เลยนะครับผม แล้วก็สอบผ่านมาแล้ว สอบมา 2-3 รอบแล้วนะครับผม แต่ช่วงหลังอาจจะไม่ได้ต่ออายุใบ cert แล้วนะ ตัว PL 300นะครับผม วันนี้เราจะเอาความรู้ที่เราได้สอบใบ cert มา แล้วก็การทำงานประสบการณ์ 10 ปีแล้วเนี่ย มาเล่าให้ฟังในคอร์สนี้ด้วยกันนะครับ เนื้อหาวันนี้เราเจาะไปที่ผู้เริ่มต้นเลยไม่เคยใช้ Power BI มาก่อนไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มแบบจับมือทำเลย เนื้อหาที่เราเรียนด้วยกันวันนี้จะมีเรื่องของเปิด Power BI ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาเปิดลองทำด้วยกันครับ มีการเตรียมข้อมูล มีการทำพวกเขาเรียกว่า Model Data หรือว่า Data Modeling ครับผมเบื้องต้น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่เราควรจะต้องรู้เลยสำหรับ Data Analyst นะครับผม มีการสร้าง Visualization นะครับผม การสร้าง Report แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ Sharing นะครับ โดยวิธีการเรียนวันนี้ฮะจะเป็นสไลด์ประมาณ 20-30%ไม่เกินนี้ครับ ที่เหลือจะเป็นการ hands on เลยก็คือเราจะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับผม วันนี้เรา assume ว่าทุกคนใช้ Windows เป็นหลักนะครับผม ถ้าเกิดใน Windows เนี่ยสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้ Mac ครับผมก็ต้องอาจจะต้องลงพวก Parallel แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เราเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้ลงมือทำไปเยอะเนี่ยก็จะทำเป็นค่อนข้างเร็วนะครับผม แต่ก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปที่ Power BI เนี่ยมาลองดูคอนเซปต์เรื่องของ Data Analytics ด้วยกันก่อน วิชาที่เราจะเรียนด้วยกันวันนี้ครับจริงๆแล้วพื้นฐานมันคือเรื่องของ Analytics นะครับผม Analytics คืออะไรครับ Analytics ก็คือการที่เราวิเคราะห์ข้อมูลดิบๆครับผมเขาเรียกว่า raw data เราพยายามจะหาเทรนด์หา pattern หา insight ครับผม สมัยก่อนเราจะมีโมเดลที่เราเรียกว่า DIKW model นะครับ ย่อมาจากว่า Data Information Knowledge แล้วก็ Wisdom ครับผม เราพยายามจะเปลี่ยนข้อมูลดิบให้กลายเป็นความรู้บางอย่าง ที่เราสามารถเอามาใช้งานได้ ในแง่ของธุรกิจเนี่ยเราเรียกว่า Business Intelligence ครับผม ก็คือเอามาใช้เพื่อสร้างกำไรทำให้ลูกค้าเราแฮปปี้กับเรามากขึ้น แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานขึ้นนะครับผม คราวนี้มาลองดู 4 เฟสของเรื่อง Data Analytics ด้วยกันนะครับ เวลาเราเรียน Data Analytics เนี่ยจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับผม เวลาเราทำงานมันจะแบ่งออกมาเป็น 4 เฟสนะครับผม เริ่มตั้งแต่เฟสที่ 1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม จริงๆแล้วสำหรับทอยมองว่า 4 เฟสนี้มันคือการตั้งคำถาม เฟสแรกครับผมเขาเรียกว่า descriptive analytics นะครับผมคำถามที่เราถามก็คือเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นมา what happened นะครับผม เมื่อวานนี้ลูกค้าเราใช้บริการเรากี่คนนะ active user มีกี่คน รายได้เราเป็นเท่าไหร่บ้าง กำไรเท่าไหร่ จะถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตหมดเลย ถัดมาเฟสที่ 2 ครับ ก็คือ diagnostic analytics ครับผม diagnostic analytics เนี่ยคือการตั้งคำถามว่า why did it happen เมื่อวานนี้เป็นอย่างนั้นแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เราอยากจะเข้าใจ root cause ของสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก แล้วคราวนี้มาถึงเฟสที่ 3 ครับ พอเราเข้าใจอดีตใช่ไหมครับผม2เฟสแรกเป็นเรื่องอดีต เฟส3จะเป็นเรื่องของอนาคตมากขึ้นแล้วก็คือ predictive analytics ครับผม ตามที่ชื่อมันบอกเลยคือเราอยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อ อย่างตอนสมัยทอยทำงานอยู่ที่บริษัท telco เจ้าหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการทำโมเดลลิ่งครับผมที่เรียกว่า predictive analytics หรือว่า predictive model นะครับเพื่อทำนายว่าลูกค้าเราเนี่ยใน 2-3 เดือนข้างหน้าเขาจะยังอยู่กับเราต่อหรือเปล่า หรือว่าใครบ้างที่อยากจะเลิกใช้บริการเรานะครับ อันนี้เราเรียกว่า prediction model ก็คือการทำนายอนาคตนั่นเอง แต่จะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอนาคตเท่านั้นนะผมอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ เช่น วันนี้มีลูกค้ามาสมัครสินเชื่อที่ธนาคารแบบนี้ครับ เราก็สามารถทำโมเดลที่เรียกว่า credit scoring ครับผม เพื่อ predict ว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนธนาคารหรือเปล่า ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เฟสสุดท้ายแล้วเป็นเฟสที่สารทอว่ายากสุดเลยครับผม ก็คือพอเราทำนายไปแล้วว่าพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้นะคำถามคือแล้วเราจะทำยังไงกับสิ่งนั้นต่อ What should we do about it? เฟสสุดท้ายเรียกว่า prescriptive analytics นะครับผม สังเกตว่าทั้ง 4 เฟสนี้มันจะเป็นคำถามที่ถามต่อกันมาเลย เมื่อวานนี้เป็นยังไงทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดเราเข้าใจดีแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แล้วเราจะทำยังไงดีกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับ คราวนี้เวลาเราวาดชาร์ตขึ้นมาเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม การตั้งจะเป็นเรื่องของ value ครับ ยิ่งอยู่สูงก็คือ value กับธุรกิจเรามากขึ้น การนอนจะเป็นเรื่องของความยากง่ายในการ implement ยิ่งไปทางด้านขวามือทอยตรงนี้ครับผม complexity สูงขึ้นครับ ก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ สังเกตว่าเฟสที่1เนี่ย descriptive คือง่ายสุดเลย เมื่อวานนี้เป็นยังไงใช่ไหมใครๆก็สามารถทำได้ diagnostic พยายามจะหา root cause ครับผม2เฟสแรกเนี่ย Power BI จะใช้ใน 2 เฟสนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ได้แปลว่า Power BI จะใช้ในอีก 2 เฟสหลังไม่ได้นะ 2 เฟสหลังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่มีฟีเจอร์นี้ใช่ไหมผม แต่ว่าฟีเจอร์ของ Power BI เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรามีฟีเจอร์อย่าง Machine Learning ครับผม ก็คือเราสามารถ build model เขาเรียกว่าการเรียนรู้ของเครื่องจักรครับผม เพื่อเรียนรู้ pattern ใน Data แล้วก็สามารถสร้างโมเดลใหม่ขึ้นมาใน Power BI ได้แล้ว จริงๆ จะบอกว่า Power BI ในยุคนี้มันไปไกลกว่าที่ 2-3 ปีที่แล้วที่เราใช้งานเยอะมากเลย ทุกวันนี้เราเรียกเป็น Fabric แล้วนะครับผม ก็คือทำพวก Data Science Data Engineering ได้ด้วย ไม่ได้จำกัดเฉพาะทีม Data Analyst เท่านั้นแล้วนะครับ แต่คราวนี้มันจะมีเฟสพิเศษนะครับผม ซึ่งเอาจริงเฟสนี้ทอยเรียนรู้มาจากทีม Microsoft นี่แหละนะครับผม เฟสที่5ครับผมที่อยู่ในโมเดล Analytics เมื่อกี้เลยเรียกว่า Cognitive Analytics ครับผม Cognitive Analytics เนี่ยให้นึกถึง Copilot นะครับผมอย่าง Microsoft เรามีซอฟต์แวร์ที่เป็น AI ใช่ไหม Intelligent Software บางอย่าง ที่เหมือนกับมันอยู่ในคอมพิวเตอร์เราตอนนี้เลย แล้วก็นั่งทำงานไปพร้อมกับเราใช่ไหมครับ เพื่อช่วยให้งานเราเสร็จได้เร็วขึ้น จะพูดสั้นว่าเป็น AI ก็ได้เหมือนกัน คราวนี้จริงๆ แล้วทอยว่า AI มัน broad มากเลย ก็คือมองเป็นเหมือนกับซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ คราวนี้ AI มันค่อนข้างมีหลาย ๆ เทคโนโลยีผสมกันนะครับผม ที่เราใช้กันเยอะสมัยนี้ก็คือจะเป็นพวกภาษาธรรมชาตินะครับผม เรียกว่า natural language processing นะครับผม หรือว่าพวก machine learning classical ML ML ที่เราใช้กันเนี่ย ก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้แล้วใน Power BI ตอนนี้เลย และนะเมื่อกี้ครับผมก็คือทั้ง 5 เฟสครับที่เราจะได้มา explore มาหาความรู้ด้วยกันวันนี้นะครับ ตั้งแต่ descriptive ไปจนถึง prescriptive ใช่ไหมแล้วก็ปิดท้ายด้วย cognitive analytics นะครับผม ถัดมาครับมาลองดูเรื่องของ data analytics process กันบ้างครับ คราวนี้ทอยเป็น analyst มา 10 กว่าปีแล้วนะผมสิ่งที่ทอยเชื่อมั่นมาตลอดเลยเราถูกสอนกันมาแบบนี้เลยว่า project data science เนี่ยหรือว่า project analytics สักอันหนึ่งเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการตั้งคำถามเลย ถ้าเกิดเราตั้งคำถามได้ดีใช่ไหมผมเราก็จะได้ result ที่มันดีด้วย แต่ถ้าเกิดเราตั้งคำถามผิดตั้งแต่แรกแปลว่าผลลัพธ์เรามันจะผิดหมดเลยเหมือนกันใช่ไหมผมแปลว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง Data เนี่ยสำคัญมากทอยก็จะพยายามฝึกฝนตัวเองนะให้เราเป็นคนที่ตั้งคำถามได้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคราวนี้การตั้งคำถามได้ดีเนี่ยมันช่วยบอกอะไรครับการตั้งคำถามได้ดีก็คือเราเหมือนกับเรารู้แล้วว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนใช่ไหมผมเราพยายามจะรู้ว่าเฮ้ยปัญหาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ไหนนะ root cause จริงๆแล้วมันคืออะไรนะทำไมลูกค้าถึงเลิกใช้บริการเราใช่ไหมผมเราอยากจะหาว่าปัจจัยอะไรจริงๆที่ส่งผลให้ลูกค้าคนหนึ่งอยู่กับเราต่อหรือว่าเขาเลิกใช้บริการเราใช่ไหมผม และการตั้งคำถามเนี่ยถ้าเกิดเรา define ปัญหาได้ถูกเนี่ยมันก็จะบอกต่อได้ว่าเฮ้ยแล้วการที่เราจะแก้ปัญหาเนี้ยมันจะต้องเอา Data มาจากไหนใช่ไหมผมคำถามจะเป็นตัวกำหนดว่าปัญหาที่เราแก้เนี่ยถูกต้องไหมถ้าเกิดปัญหาถูกต้องแล้ว Data ที่เราต้องการจะแก้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผม Power BI เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถขึ้นของพวกนี้มาได้เลย ให้กับผู้บริหารได้เห็นให้กับทีม Data ได้เห็นนะครับผมเพื่อเราสามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น มาลองดูตัวอย่างการตั้งคำถามที่ดีด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดวันนี้เราคุยกับพี่ๆทีมการตลาดหรือว่าทีมเซลล์นะครับผมทีมยอดนักขายของพวกเรานะครับผมพี่ๆทีมนักขายเดินเข้ามาในห้องปุ๊บแล้วถามว่าทอย พี่จะขายของให้ได้มากขึ้นพี่ต้องทำยังไง ผม How can we improve sales ใช่ไหมคำถามนี้มันโอ้โหพี่มันกว้างมากเลยครับผมคำถามที่ดีอ่ะข้อที่1นะสำหรับทอยคือมันต้องเฉพาะเจาะจงนิดหนึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า specific นะครับผมข้อ 2 คือคำถามที่ดีเนี่ยมันจะ lead ไปสู่ action แปลว่าเราถามคำถามข้อนี้ปุ๊บได้คำตอบปุ๊บเรารู้ว่าเราจะต้องไปทำอะไรต่อนะครับผม ทอยอาจจะขอเปลี่ยนคำถามพี่ทีมเซลล์เมื่อกี้นิดนึงครับผมเป็นคำถามด้านล่างบนหน้าจอตรงนี้เลย คือ what are the key factors ครับผมอะไรคือปัจจัยสำคัญใช่ไหมที่ทำให้ยอดขายเราตกหรือว่ายอดขายเราเพิ่มในภาคนี้ใช่ไหมครับผมเมื่อไตรมาสที่แล้ว สังเกตว่าคำถามมัน specific มากเลย ยอดขายในไตรมาสที่แล้วในภาคในภาคกลางทำไมถึงเพิ่มขึ้น 20%ปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งไหนขึ้นมา ปัจจัยอะไรทำให้ลูกค้าเราเลิกใช้บริการเราเยอะจังเลยครับ ในภาคใต้เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วคำถามที่ดีมันจะ specific แล้วก็ lead ไปสู่ action ได้ดียิ่งขึ้น คราวนี้ process ในการทำ data analytics เนี่ยนะครับผมมันมีหลายโมเดลเลยหลาย process หลาย framework วันนี้ทอยอยากจะมาแชร์ framework ที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับ standard เลยเราเรียนกันมาหลาย 10 ปีแล้วนะครับผมโมเดลที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีแล้วนะครับ ชื่อว่า CRISP DM Process นะครับผมมันย่อมาจากคำว่า Cross Industry Standard Process for Data Mining นะครับผม ตัว framework นี้จริงๆแล้ว propose หรือว่าสร้างขึ้นมาครับโดยบริษัท IBM แล้วก็หลายๆ บริษัททำงานร่วมกันเนาะแต่ว่า IBM เนี่ยเป็นคนที่เป็นหัวเรือสมัยก่อนเลย เพื่อเสนอโมเดลตัวนี้ขึ้นมา คราวนี้ตัว CRISP DM เนี่ยทีม Data เราใช้กันมานานมากแล้วนะครับผม 20-30 ปีแน่นอนนะครับผมมันจะแบ่งเป็น 6 กล่องด้วยกันเป็น 6 step ในการทำ Data Project นะครับผมสังเกตว่า 6 step เนี้ยมันจะร้อยเรียงกันอยู่ใช่ไหมผมมันจะล้อมอยู่กับตัว Data สังเกตว่า Data เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยในการที่เราจะ implement 6 process ตัวนี้ได้ คราวนี้ขั้นตอนที่ 1 ครับ คือการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง business เราเข้าใจธุรกิจเราดีจริงหรือเปล่า ธุรกิจเราตอนนี้มีปัญหาเรื่องไหนนะ ธุรกิจเรามีเป้าหมายอะไร ที่ผู้บริหารเราอยากจะไปให้ถึงใน 2 ไตรมาสข้างหน้า 3 ไตรมาสข้างหน้า หรือว่าปีข้างหน้านั่นเอง Business understanding ก็ผมคือการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจว่าเราอยากจะแก้ปัญหาอะไรจริงๆนะครับ พอเรารู้ปัญหาของธุรกิจแล้ว เราก็จะ move ตัวเองเลื่อนตัวเองครับไปอยู่ในเฟสที่2ครับผมเฟสที่ 2 คือ data understanding ครับผม data understanding เนี่ยเราพยายามจะเฮ้ยปัญหาเนี้ยที่เราเจออยู่ตอนเนี้ยเรามี data เพื่อใช้ตอบปัญหานี้หรือเปล่า สังเกตว่ามันจะมีหัวลูกศรของ2ของแนววิ่งไปมาใช่ไหมผมบางทีเรามีโจทย์ทางธุรกิจ แต่เราไม่มี Data ในการตอบโจทย์ ก็ต้องกลับไปแก้โจทย์ธุรกิจใหม่ ไปลองตั้งคำถามใหม่เฮ้ยคำถามแบบไหนนะ ที่เราพอจะหา Data ได้ใช่ไหมผมบางทีเราตั้งคำถามมาแต่เราไม่สามารถจะหา Data ได้ มันก็แก้โจทย์นั้นไม่ได้ใช่ไหมครับสังเกตว่าหัวลูกศรมันเลยมีการวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับเหมือนกัน จะเรียกว่ามีการ bounce back ไปมาแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับผมพอเราเข้าใจธุรกิจ เรามี Data แล้วที่เราสามารถทำได้ครับผมเราก็จะ move ตัวเองไปสู่เฟสที่ 3 เฟสที่ 3 เราเรียกว่า data preparation จากการทำวิจัยมาและจากประสบการณ์งานทอยมา 10 ปีครับผม part 3เนี่ยเป็น part ที่เราใช้เวลาเยอะมากเลยก็คือ data preparation ครับผมเรานั่งทำความสะอาดข้อมูลน่ะจาก research เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณครึ่งหนึ่งเลย 50%ถึง 80%เลยครับของเวลาที่เราทำในโปรเจกต์นั้นทั้งหมด ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราทำโปรเจกต์ประมาณ 3 เดือนใช่ไหมผมประมาณ 1 เดือนแรกถึง 1 เดือนครึ่งแรกเนี่ยครับผมเราอาจจะยังไปไม่ถึงเฟส 4 เฟส 5 เลยเราอยู่ที่เฟส 1 2 3 คุยกับ business user ทำความเข้าใจ Data นะไปหาว่า Data เราอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็นั่งทำความสะอาดข้อมูลนั่ง prep Data นู่นนี่นั่น 3 เฟสแรกเนี่ยทอว่าสำคัญมาก เพราะถ้าเกิดเราทำ3เฟสแรกไม่ถูกต้องใช่ไหม4 5 6เนี่ยก็จะพังแน่นอน แอสว่าตอนนี้เราทำ3เฟสแรกเนี่ยแล้วเราได้ Data ที่มีคุณภาพขึ้นมาแล้ว เราจะเข้าสู่เฟสที่ 4 5 6 แล้ว เฟสที่ 4 ก็คือการทำ Modeling ก็คือการวิเคราะห์ Data ครับผมเพื่อหา Insight เบื้องต้น หรือว่า Insight เชิงลึกที่สามารถช่วยธุรกิจเราเติบโตไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้น ตามคำที่เราบอกเลยใช่ไหมครับ ก็คือ Business Intelligence Intelligence บางอย่างที่ช่วยธุรกิจเราไปได้ไกลกว่าคู่แข่ง แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เฟสที่ 5 ครับ พอเราทำโมเดลเสร็จแล้วครับ ต้องมีการวัดผลด้วยผม เฟสที่ 5 เราเรียกว่า evaluation ใช่ไหมเรา build โมเดลขึ้นมา โมเดลเรามีความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์ เรา build analysis บางอย่างขึ้นมา มันช่วยแก้โจทย์ให้ธุรกิจเราได้จริงหรือเปล่า สังเกตว่า evaluation เนี่ย โมเดลตัว 4 ใช่ไหมไป evaluation กล่องที่ 5 ครับผม สังเกตมันจะมีลูกศรวิ่งกลับไปที่ business understanding ด้วย เวลาเราวัดผลโมเดลเราเนี่ย เราอยากจะลิงก์กลับไปที่ตัว business objective ว่าเราสามารถตอบโจทย์ธุรกิจได้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดเราทำโมเดลมาดีมาก แต่ว่ามัน off the point เลย คือมันไม่สามารถจะตอบโจทย์ธุรกิจได้ ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมผม อันนี้คือวิธีการที่ทีม Data เราคอยเช็คกับทีม Business User ว่างานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันช่วยเพิ่ม value ให้ธุรกิจเราได้จริงหรือเปล่า value ที่ทอยพูดถึงก็คือมันช่วยแก้โจทย์ให้ธุรกิจได้จริงหรือเปล่า ก็เลยต้องกลับไปเช็คที่กล่องที่ 1 เสมอเลย สุดท้ายถ้าเกิดเราตอบโจทย์ธุรกิจได้ด้วยครับ เราเข้าสู่เฟสสุดท้าย เราเรียกว่าการทำ deployment นะครับผม deployment ทุกวันนี้เนี่ยปี 2024 ที่เราอัดคอร์สอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำพวก software development ค่อนข้างเยอะ software deployment เป็นเรื่องของ engineering นะครับผม ตัวอย่างเช่นเกิดเรา build model ขึ้นมาละ เราอยากจะให้ทีมเนี่ยช่วยเอาโมเดลตัวนี้ไปใช้งานจริงในซอฟต์แวร์เราหน่อย เช่นในแอปพลิเคชัน ในเว็บไซต์ของเราใช่ไหม mobile app นู่นนี่นั่น mobile banking อะไรพวกนี้ครับผม สังเกตว่าทีมที่เอาโมเดลเราไป deploy ต่อเนี่ยไม่ใช่ทีม Data จ๋าๆ100%แล้ว แต่ว่าเป็นทีม Software Engineering หรือว่าทีมสั้นๆนะเป็นทีม Engineer นะครับผม เอาของเนี้ยไปขึ้น Production ของจริงครับผม สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Software Skill ค่อนข้างเยอะ สังเกตว่าเนี่ย the whole process Chris DM ตัวนี้มันไม่ใช่มีแค่ทีม Data นะครับผม จริงแล้วมีหลายคนเลยที่ต้องมาอยู่ด้วยกันใน loop ตรงนี้นั่นเอง เมื่อกี้เป็น framework ที่ค่อนข้าง standard นิดนึงเนาะแล้วก็สังเกตโหมันใหญ่มาก 6 กล่องเมื่อกี้นะ มีการวิ่งไปวิ่งกลับนู่นนี่นั่นโปรเจกต์ Data Science ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะผม 3 เดือนนี่ทอยว่าก็เร็วแล้วนะผมโปรเจกต์ในการทำงานจริงบางทีอาจจะลากยาวไปเป็นครึ่งปี ปีหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับผม คราวนี้มาถึง process อีกตัวหนึ่งครับ ที่ทอยเห็นช่วงหลังคนก็เริ่มใช้กันเยอะนะครับผม เราไปเรียนคอร์สออนไลน์มาเยอะมาก หลาย ๆ ที่ตอนนี้จะพูดถึงคอนเซปต์ที่เรียกว่า OSEMN นะครับผม บางคนจะเรียกว่า awesome awesome ที่แปลว่าโหโคตรเท่เลยนะครับผม คราวนี้ OSEMN เนี่ยมันเป็นตัวย่อของใน 5 step ที่ทีม Data โดยเฉพาะทีม Data Analyst ผมจะใช้ process ตัวนี้ในการทำงานจริงเลยนะครับผม OSEMN ย่อมาจากคำว่า obtain scrub explore model แล้วก็ interpret นะครับผม พอจะไล่ให้ดูทีละ step เลย step ที่ 1 obtain คือการเก็บรวบรวม Data นะครับผม อันนี้assume ว่าเรามีโจทย์ธุรกิจที่มันค่อนข้างชัดละ เราอยากจะเก็บ Data ขึ้นมา พอเรา obtain data ได้แล้วใช่ไหมผม data มันจะค่อนข้างเละนิดนึงเป็น raw data ดิบๆ เหมือนกับเราขุดน้ำมันขึ้นมาจากใต้ดินแบบนี้เราไม่สามารถจะใช้น้ำมันก้อนนั้นได้ใช่ไหมผมจนกว่าเราจะ refine มันก่อน จนกว่าเราจะกลั่นน้ำมันก้อนนั้นก่อน เพื่อมันสามารถใช้งานในรถยนต์เราได้ เช่นเดียวกันกับ Data เลยครับผม ก็เลยเข้าสู่เฟสที่ 2 เฟสที่ 2 scrub คือการบอกว่าเหมือนเรามี scrub ขัดผิวใช่ไหมเอาขี้ไคลเราออกใช่ไหมผม ตัว Data ก็เช่นเดียวกันครับ เราอยากจะ scrub มันนะครับผม เล่นกับมันนิดนึงนะ เพื่อที่เราจะได้ เอาสิ่งที่มันไม่จำเป็นทิ้งออกไป เก็บไว้เฉพาะส่วนที่มันสำคัญเท่านั้น Data Transformation Data Cleaning นะผม Data Normalization อะไรพวกนี้เป็น process ที่เราใช้เวลานานมาก และแน่นอนครับ step 2ใช้เวลาเยอะมากๆเลยครับผม ประมาณ 50-80%เลยจาก research ที่เราบอกกันมา ตัวทอยเนี่ยมีประสบการณ์ที่เหมือนกันก็คือโปรเจกต์บางทีทำ3เดือนใช่ไหมเดือนถึง 2 เดือนแล้วผมนั่ง prep Data ไปเลยนะผม พอ Data มันสะอาดแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะง่ายหมดเลยนะครับ เฟสที่ 3 คือการ explore พอเราได้ Data ที่เริ่มจับต้องได้ละ เริ่มรู้สึกมี value ขึ้นมาแล้ว เราอยากจะเข้าไปหา insight เบื้องต้นครับที่อยู่ใน Data ก้อนนั้นก็คือการทำ exploration นะครับผม สร้างชาร์ตใช่ไหม Power BI จะเก่งเรื่องนี้มากเลย build visualization เป็นแบบ interactive ด้วย ใส่ slicer filter นู่นนี่นั่น แล้วก็เล่นกับชาร์ตได้ง่ายขึ้น เฟสที่ 4 ครับ พอเราได้ของมาแล้ว explore data เข้าใจเบื้องต้นแล้ว เราเริ่มทำ analysis เชิงลึกมากขึ้น ก็คือการทำ modeling การ analyze data เชิงลึก เพื่อหา insight บางอย่าง พอเราได้ของบางอย่างมาแล้ว ที่มันมีประโยชน์กับธุรกิจ เราเข้าสู่เฟสสุดท้ายครับ ก็คือการ interpret interpret เนี่ยเป็นเรื่องของการ sharing insight ครับผม อย่างตัวทอยเคยทำโปรเจกต์ data มาตอนอยู่ Telco ตอนอยู่อย่างตอนนี้อยู่ Samsung ใช่ไหมผมพอเราได้โปรเจกต์มาปุ๊บทำ Data ทั้งหมดเสร็จแล้วหา insight ได้แล้วเราสร้าง business presentation ขึ้นมา ใช้ Microsoft PowerPoint นี่แหละนะครับผมสร้างชาร์ตสร้างสไลด์ สร้างแดชบอร์ดแล้วก็ไป present นำเสนอให้กับ User ของเราครับ รวมถึงผู้บริหารในบริษัทด้วย เพื่อให้เขาสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นนี่เอง และทอยว่านี่คือหัวใจสำคัญของการทำ Data เลยครับผมก็คือการใช้ Data เพื่อช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราจบ part ทฤษฎีมาซะเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวหน้าถัดไปครับ เราจะเริ่มมาดูโปรแกรมซอฟต์แวร์ Power BI ด้วยกันละว่าเฮ้ย Power BI เนี่ยมันจะเริ่มใช้งานได้ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าเฮ้ยเราจะดาวน์โหลดได้ที่ไหนได้บ้างนะครับ